ขามายังห่าว ขามาอย่างห้าว ขากลับเงาหมดเลย ไป เหมาสองแถวไป เขากระซินมาเนี่ย
มื้อนี้สิพาพ่อใหญ่กับลูกกับหลานไปเที่ยวในเมืองแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์หม่องใดเด้อขอสิพาไปเบิ่ง
ไปเลยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยืนเกาะห้าว อ้าวตื่นเต้นเหรอลูก nice ไหม
มาเที่ยวก่อนลูกข่อยเคยนั่งแล้วแต่ว่าพ่อใหญ่บ่ทันได้เคยตื่นเต้นลัดสิท่าดีกว่าอยู่บ้านเปิดแอร์เปลืองไฟแล้วว่า
เบบี้ยังไงลูก
พ้วนน่ะ ผู้เป็นแม่อยากโซ่กำดากไปยืนท้ายรถพุ่นเดสมัยเรียนเทคนิคตะกี้ก็หอยตะสองแถวนี่ละจ้าไปโรงเรียน โอ้โอ้โอ้ตกโซเดอร์ตกโซเดอร์กำลังอย่างใหญ่เมียไหมพอดีพอใหญ่ว่า
เย็นดีกว่าอยู่เฮียน ดีกว่าอยู่บ้านค่ะ ซื้อสองแถวไปขับแค่เอา
มาถึงแล้วแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อที่สุดในกาฬสินธุ์บิ๊กซีเนี่ยละแอร์เย็นเจี๊ยบ
สวรรค์ของพ่อใหญ่พ่อใหญ่ยกโปเลยว่ะ มีแอร์เนาะ
ข้าวซอกับว่าท่านได้กินอาหารที่ดีที่สุดแถวนี้ก็คือ เค เอฟ ซี นี่แหละจ้าว่าสิสั่งให้ลูกชายกับหลานพันบ่พากันกิน พ่อกับแม่ก็เลยต้องได้กินแทนช้อปปิ้งจนหนำใจได้เวลากลับคืนสู่โลกแห่งความเป็นจริง โลกมนุษย์ที่อุกอังเอาฮ้อนเอาเดาดากหมาพันชีวา นอนสลารับตาแม่สิกอ